มันคือหน้าปกอันแรกอย่างเป็นทางการของนารูโตะ
จิ้งเหลนจิ้งเหลนน้ำเงินจิ้งเหลนแดง
ใช่จิ้งเหลนตกน้ำแดง
มันก็น้องๆ MG เลยนะ
สายดิจิมอนนี่ต้องมาเลยนะเนี่ย
โหดูไอ้ตัวนี้เท่นะ
ตัวนี้5,000สีขาวถูกกว่า
ใครเจ้าของร้าน
สรุปใครเจ้าของร้านเนี่ย
สวัสดีครับพวกเรา Hobby Gang อยู่กันที่เมกาเหมือนเดิมอยู่ร้านเดิม
เย่ อันนี้ วันนี้เราอยู่ร้านอะไร
อยู่ร้านดีทอย
เย่ดีทอยกัน
อ๋อดีทอยฝั่งกันดั้ม
ฝั่ง ใช่ฝั่งกันดั้มไอ้นี่อย่าไปคุยด้วยไม่ต้อง
แม่งกลัวโดนทวงเงิน เพราะว่าของใหม่มาของเก่ายังไม่เอาไป
อ๋อเดี๋ยวมาดูของใหม่ที่ร้านดีทอยกันหน่อยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
เฮ้ยก่อนดูกด subscribe ก่อน
ถ้ากดกันแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย
นี่เมื่อกี้พี่ไก่บอกเลยตัวนี้นี่โพไลดอน
นี่โอ้ โปเกมอน
อันนี้ก็ตัวภาคไวโอเลตใช่ป่ะอันนี้สกาเลต
เป็นอะไร จิ้งเหลนจิ้งเหลนน้ำเงินจิ้งเหลนแดง
ใช่จิ้งเหลนตกน้ำแดงทำไมกล่องมันเล็กกว่าวะใช่
อะไรนะ แต่หน้าตามันก็คล้ายๆกันนะ
หน้าตามันคล้ายกันคือหน้าตามันอ่ะไอเนี้ยมันเล่นเรื่องของ
เฮ้ยผมรู้แล้วมันเหมือนอะไร
เหมือนอะไรพี่
โฮรุมักโต
เออใช่ใช่คล้ายๆโทลุกมักโต
เอา อวตารวะอันนี้ก็ของใหม่เหมือนกันแต่ออกมานานแล้วอันนี้
พี่
MGSD ตัวล่าสุดเลยก็คือ
ตัวล่าสุดที่บอกไปใช่ไหมว่ามันจะมีนี่มันจะมีแบบลายอะไรอย่างเงี้ยแตกต่างกันหน่อยนึง
เป็นเอเรียล ไอพลังตรงนี้ของมันอ่ะปกติมันจะเป็นสีแดงใช่ป่ะไอตัวนี้มันมี option เปลี่ยนให้เป็นตัวสีฟ้าด้วยนะคือมันเป็นพลังของเขาเว้ยคือสีฟ้ามันจะเป็นแบบเหมือนพลังปลด
อันนี้มันถ่ายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
limiter อะไรอย่างเงี้ย
feel นั้นนะ เข้าใจแล้วแม่งเล่นกับวิทยาศาสตร์เหมือนกันนะ
ไฟแดงมันก็จะร้อนประมาณหนึ่งไฟฟ้าเนี่ยมันจะ
ร้อนมาก
โคตรร้อนคุณสังเกตดราก้อนบอลอ่ะสีเหลืองก็
โคตรร้อน ร้อน
ไฟอ่อนหน่อย
ไฟอ่อนหน่อยให้สีแดง
ตั้งก๊อตสีแดงก็ไฟก็จะแรงขึ้นมานิดนึงซูเปอร์ไซย่าก๊อตมันก็จะเป็นสีฟ้า
ขึ้น อันนี้โอ้อาจีตัวนี้เท่เลย
RG กันดั้มวิงซีโร่
อันนี้มาจากจักรวาลไหนอะ
กันดั้มซีไอตัวนี้มันภาคทีวีใช่ป่ะอันนี้วางขายเมื่อวานเลย
วางขายไหม จะหมดแล้วด้วยนะ
อันนี้เหลือแค่4กล่องเนี่ยผมเห็นนะความพิเศษมันคือแปลงเป็นนกได้นะนี่
เมื่อวานวันเดียวขายไป60กล่อง
นี่ จริงเหรอ
จริง
โอ้โหตัวนี้มาแรงนะเนี่ย
ขายไอเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่
อ้าว
อันนี้เรือรบอะไรอ่ะ
จามาโต้
เฮ้ยโหเท่ดีเหมือนกันนะ
เท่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 นี่อันนี้ยาเหมือนของนิกฟิวรี่ป่ะเนี่ยคล้ายๆป่ะ
เฮ้ยอีกใช่ไหมเวนเจอร์วะเฮ้ยบอก
เออมันเจอป่ะ สายดิจิมอนนี่ต้องมาเลยนะเนี่ย
โหดูไอ้ตัวนี้เท่นะ
เท่เลยพี่เนี่ยคือข้อแตกต่างชัดเจนอย่างหนึ่งของดิจิมอนกับโปเกมอนพี่เห็นไหมว่าพอมันวิวัฒนาการร่างสูงสุดเลยแม่งยังเหมือนคนมากเลย
อ๋อ
แต่ละโปเกมอนแม่งจะเป็นสัตว์เหมือนเดิมอ่ะเฮ้ยเป็นทอง
อ๋อสีทองมันก็แบบ
ด้านๆมาได้อยู่นะ
โทเทียน
ทองแบบเทียนๆนะใครอยากได้
เออ
เห็นไหมมันไม่ไปกิน
ทองเงาๆหน่อยก็ไปทำสีหน่อยโอ้ใหญ่เหมือนกันนะ
ใหญ่อยู่พี่
เพราะกล่องเบ้อเร่อเลย
กล่องเบลเลอร์เลยเนี่ย
เอามาคอว่าหก
เออ
ไอตัวนี้เท่นะไอตัวสีม่วง
ใช่ใช่ตัวนั้นตัวล่าสุดตัวล่างอ่ะ
ตัวละไอตัวสีม่วงฮะ
07หยิบดูดิ
เนี่ยไอตัวสีม่วงมันดูเท่เลยเอามาคอมันเป็นเกมนะเนี่ยเผื่อเพื่อนๆไม่รู้อุนจิสีม่วง
ใช่มันมาคอเป็นเกม แต่
ที่เป็นดิน
หน้าเหมือนซาสึเกะเลยมีในวงแหวนด้วยนี่
อันนี้มันเป็นดินนะแล้วเขาก็จะมีบล็อกให้แขนขานี่เราไม่แน่ผมไม่แน่ใจว่ามันเสียบตอนแข็งแล้วหรือว่าต้องเสียบตอนยังไม่แข็ง
ผมว่าเสียบได้เสียบได้
อันนี้ไม่รู้ว่าใครเล่นก็บอกหน่อยนะอันนี้คือ The Idol Master เอ้ยเรื่องนี้ผมเคยดู
ไอดอลมาสเตอร์เยอะมากอะ
อะไร
เรื่องการเป็นแบบ
วงการไอดอลอ่ะ
วงการไอดอลตัวนี้ขยับได้อ่ะ
เออ มีเอฟเฟกต์ให้ด้วยนะพี่ part effect เนี่ยยิกยิกยืออย่างเงี้ยมีให้ด้วย
อ๋อ อันนี้เป็นหัว อันนี้เป็นหัวของไอ้นี่
หัว
Freedom Rising ถ้าหัวเล็กก็น่าจะใส่ได้แต่ถ้าหัวใหญ่หน่อยก็
อาจจะไม่ได้อ่ะไอตัวนี้เท่อะแอสเตรเทเลส
อันนี้ a c e t l รส
นี่ดูดาบแม่งดิโคตรเท่เลย
ตัวมันจะเป็นสีแดง
บัตเตอร์ซอสบัตเตอร์ซอสปืนให้3กระบอกเลยแล้วก็มีโล่ด้วย
ไฮนิว ม
ฟูอาร์เมอร์ยูนิคอร์น
ีฟูเมอร์ตัวนี้เพิ่งรีมามั้งแล้วก็มีนาราทีฟใช่ไหมมีเซต้าดับเบิลเซต้า
เซต้า
แก๊งกล่องขาววิงซีโร่ยังเหลืออยู่
อีกตัวหนึ่งที่ยอดฮิตเนาะเพราะว่ามันก็เท่อยู่ประมาณนึง
มันเป็นตัวร้าย iconic นะแอสเซเลสเฟมก็รีมาแล้วใครตามหาอยู่ใครอยากได้ก็มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มีอะไรเหลืออีกบ้างครับที่ต้องซื้อ
เอ้ย นี่พี่จะซื้อของโดยไม่ถามราคาไม่ได้นะ
ผมถามแต่ว่าพี่ไก่เขาไม่ยอมบอก
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาเอาลงไปส่งก่อนเลย
อ๋อ
เออ
ไอตัวนี้รีแอเรียลตัว Full Mechanic ตัวนี้เป็นสเกล1:100เขารีมาอีกรอบแล้วซีรีส์ของ Full Mechanic นี่มันก็น้องๆ MG เลยนะ detail อะไรเนี้ยมันก็
ละเอียดยิบเลย
ฝั่ง HG ไอ้นิวกันดั้ม สีพิเศษ Metallic Coating Version อยากรู้ไหมสีไง
ยูนิเวอร์ส เป็นไงอ่ะขอดูหน่อยสียังเงาหน่อยเอ้ยเท่เท่อันนี้เท่น่า
เป็น metallic เป็น metallic เลยเห็นไหม
โครเมียม
ไอ้สีพิเศษเลย
คือไม่ต้องไปชุบเพิ่มอ่ะมัน
ไม่ต้องไปทำสีเพิ่มอ่ะมันดูสีทองเห็นปะ
เงาอยู่แล้วนะก็ได้อยู่
เขาก็โอเคมา
เอ้ยโอ้โหสวยอ่ะอันนี้คือ
ผีเสื้อบัตเตอร์ไฟ
ผี อ๋อผีเสื้อ
อ๋อผีเสื้อเหรอ
ใช่
อันนี้ค่ายอะไรอ่ะ
ลูกเสือครับ
อ๋อช้างดาว ช้างดาวนี่ก็เป็น
ช้าง
ลอง
ค่ายเขาเรียกว่าอะไรอะ
ดาว
ผลิตรองเท้าแต่
ไม่ใช่ถุย เขาทำ Metal Build จีนก็ออกมาเยอะหลายตัวแล้วก็งานก็ค่อนข้างมีชื่อมันออกมาหลายตัวมากใช่ไหมของช้างดาวอ่ะ
โคตรสวย
แม่งโคตรจีนจีน
เออ
จีนไม่รู้จะจีนยังไง
ก็
ผมชอบซิลแม่งอ่ะ
ซิลดูป้ายเดี๋ยวมันอันนี้คือแบบเหมือนประทับตาแบบไอเนี้ยฮ่องเต้ตัวละครแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
เทพนิยายหน่อยๆอ่ะ
พงศาวดารจีนอ่ะ ที่ทำมันก็มีไอ้นั้นมอเตอร์นิวเคลียร์ใช่ไหม
ใช่มีขายให้
ใช่
มอเตอร์นิวเคลียร์ล่าสุดก็เป็นเฮงเจีย
เนี่ยทั้งข้างบนนี่งานจริงหมดเลยไหมครับ
เฮงเจียไปแล้ว สมัยนี้มันไม่ได้เหมือนแบบเมื่อก่อนแล้วเขาพยายามทำ character original แล้วก็เป็น
ใช่
product original ของเขาเอง detail มันก็ค่อนข้างคมเลย
คมเลย
ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่ไอ้
ยกเลยไป
เฮ้ยตัวนี้5,000สีขาวถูกกว่า
ใครเจ้าของร้าน
สรุปใครเจ้าของร้านเนี่ย
จริงๆไอ้พวกเนี้ยก็สามารถมาจองได้นะใครอยากได้อะไรก็มาที่หน้าร้านได้เลย
พยายามอย่ามาแล้วอย่าสนิทกับพี่ไก่เยอะ
มันปิดไม่เปิดหรือว่าวันนี้ไม่เปิดก็ไม่รู้นะ
ใช่ปกติเรามา5 โมง6
ใช่
โมงเขายังอยู่
ใช่แต่ว่าผมเห็นของหน้าร้านเขาอะ
โอ้โหเนี่ยอลังการสุดเลย
นี่คิงกิโรล่า นี่
rare item ด้วยนะ
เขาติดป้าย rare item เลย
มันหายากหรือเปล่า
ของค่ายชื่อ Specimen ปะ
ไอ้คิงกิโรล่าตัวนี้มันเป็นของก็อดซิลล่าของอเมริกานะ
อ๋อเหรอ
ไม่ใช่ของญี่ปุ่นนะวูคอง
วูคองแบ็กมิดปะ
เหมือนอยู่นะ
ใช่ วูคองตัวนี้ 49,999 บาท
อ๋อ
50,000มีทอนบาทหนึ่ง
ชุดดู detail ชุดดิพี่เม้ง
ใช่ เอาผ้าข้างหลังอะพี่มันเป็นกับไอ้นั่นปะแบบ
เป็นผ้าจริงแล้วก็เป็นลวดดัด
ลวด
เป็นโรไปดัดปะเออใช่ใช่ผมเลยถามเลย
มีหัวอีกอันนึงด้วยนะ
มีหัวนี่มีบัฟให้เปลี่ยนด้วย
นี่คือเฮงเกียในภาพที่เขาเป็นสีเทียนต้าเชินสีเทียนต้าเชินเนี่ยเขาเหมือนเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบคือไม่ใช่ร่างที่เขาไปชมพูทวีปอันนี้คือร่างตอนที่เขาอยู่สวรรค์ปุ๊บแล้วก็โดนเนรเทศมาแล้วรอพระถังซัมจั๋งอ่ะมาปลดผนึกหินออก
นึกออก อ๋อเพื่อนๆเห็นผมทำหน้างงไม่ต้องสงสัยนะผมไม่ค่อยรู้พี่เมงจะรู้เยอะแต่เซโนโอตัวนั้นน่ะน่าเก็บอันนี้
นี่ถ้า มีไฟขึ้นมาที่ตู้นี่ผมว่าแม่งสวยนะไอ้ตัว
ผมว่ามีเว้ยผมว่ามีแต่เขาไม่ได้เปิด
แต่ว่าเขาไม่ได้เปิด
อันนี้
แล้วมีมาดาระที่มีหัวไอ้จิ้งจอกเก้าหางอ่ะ
มาละ ก็คือตอนเขาอัญเชิญนั่นแหละ
อันนี้ติดจองมาด้วยนะก็ติดป้ายแล้ว
ติดจองอะคือแกเดมอนอันนี้เรามารอบที่แล้วเขาก็มีแหละแต่ว่ามันก็มีเพิ่มขึ้นเนี่ยทาจิโร่ตัวนี้ก็มีเพิ่มตอนรอบที่แล้วก็ไม่ได้เห็น
ใช่ ไอ้คู่ไอ้นี่ไง
พี่น้องคู่พี่น้อง
พี่น้องไอ้ย่านเริงรมอ่ะ
เล่นของครูมีรถไฟให้ด้วย
คือพลังของไอ้เรนโงคุอ่ะมันจะมีทั้งหัวมังกรหัวสิงห์อะไร
ใช่ใช่มันเยอะมันเยอะ
มันเยอะ หาเลย
<laughs> หาเหนื่อยหาเหนื่อย
มันม่วง
ตัวนี้ไม่ราคาไม่ค่อยแพงนะผมว่าน่าจะค่ายของ
ใช่
Iron Studio ป่ะไอตัวนี้มันเป็นค่าย Hot Toys คือตัวนี้มันเป็น
อ่า
Iron Patriot แต่ในชุดเขาไม่มีหัวกัปตันอเมริกาให้นะ
อ่า อ่า
อันนี้เขาเอาหัว เขาซื้อหัวแยกมาอันนี้คือ Final Fantasy ภาค 7แต่ว่าค่ายเนี้ยคือเขาทำสวยมากคือค่ายเกมทอย
อ่า
เหมือนมาก
อ๋อใช่ใช่ใช่
คือเหมือนหลุดออกมาจากในเกมเลยเว้ยมีแซกมีเซฟิรอสกับคลาวตัว
คราวเฮ้ยผมจะบอกว่าไอตัวที่พี่ชี้ตอนแรกแล้วบอกไม่เกี่ยวกับตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมอยากได้นะแล้วตามหาอยู่เลยช่วงหนึ่ง
อันนี้มันน่าจะเป็น PR ใคร
นั่นแหละเพอาร์ตใคร
พร้อมมากับมอเตอร์ไซค์
ใช่ใช่ใช่แล้วดาบมันเยอะมากแบบดาบมันสี่ห้าเล่มอ่ะ
ไอตัวนี้มันเป็นภาคไอ้นี่ไง Advanced Children
แอ ดเวนชูเดนใช่
ทหารเอกของชินละ
เป็นตัวเก่งเลย
คือมันเป็น
มัน
S Class ของทหารชินละเลยอ่ะ
จะมีเพื่อนมันสองคนด้วยป่ะมันจะมีเซฟิรอสอ่ะคนหนึ่งชื่ออะไรคนน่ะเจเนซิสไอคนหนึ่งแองจิลถ้าผมจำไม่ผิดใช่
แองจิลเป็นอาจารย์ของแซกไอ้ดาบ Buster Sword เนี่ยมันคือดาบของแองจิลนะคนแรก
ใช่ original ของแองจิลถูกต้อง
แล้วก็ตกทอดมาให้แซกมันก็เอามาให้คลาวใครอยากได้แล้วก็มาดูที่แองเจิลกัน
เอาไปข่าว วันนี้เขาไม่เปิดก็เดี๋ยววันหลังเรามาดูให้แล้วกันนะ
อ่ะไป
เอา
เดี๋ยวเราอยู่ดิมพอร์โต
ทำไมแวะ
ผมเห็นตัวใหม่เดี๋ยวอยู่นี่คือคุราม่าร่างจิ้งจอกโคตรเท่เลยยูยูฮาคุโชคุณจำได้ไอ้ตัวคุราม่า
ใช่ ใช่มันจะสี
ที่เป็นตัวสีชมพูอ่ะที่ใช้แส้กุหลาบอ่ะพอมันร่างปีศาจมันอ่ะมันเป็นร่างนี้มันเท่เลยแล้วก็มีไอ้กอง
ใช่มันสีชมพู ต่อมาอันนี้ <laughs> ตาโกะตาโกะใช่ไหม
เคยเล่นไหมเคยเล่นไหม
ผมเล่นอยู่ญี่ปุ่นอ่ะเล่นติดมากเลยเพราะว่ามันมีเพลงที่อยากที่ชอบกาลิ
อ๋อ
ของ
ต้า
ชอบส่วนตัวแล้วเนี่ย
ตัวใหม่เลยตัวนี้มันเป็นแบบเหมือนท่ามันปล่อยพลังออกมาแล้ว
มันยิงออกไปแล้วแล้วมัน แบบโดนคลื่นพลังไอ้นั่นเนาะ
ใช่ใช่ตอนนี้ฉากที่เขาเจอดาบูล่าตอนแรกอะ
อ่า
ไอ้ดาบูล่ามันจะฟันโกฮังโกฮังมันก็หักดาบ
มันจับดาบไว้เนี่ยแหละเนี่ยสังเกตดูว่าดาบเขาหักเห็นปะ
เนี่ย
แล้วดาบเดบูล่าอยู่นี่อันนี้ชื่อกาคุ
ปลายดาบมันอยู่
ใช่กาคุไอ้นี่เป็นตัวร้ายลูกน้องสเลอร์สเลอร์เป็นตัวร้ายแบบว่าตัวหลักของเรื่องแล้วตอนนี้เขาเปิดตัวมาตัวเก่าแล้ว
อ๋อ แต่ว่าราคาเขาเซลล์เหลืออยู่แค่259 บาท
ไม่ชอบตัวนี้เอาตัวนอนอ่ะให้
ตัวนอนเท่าไหร่ 520เดนจิ
ตัวนอนก็ได้ฮะ อันนี้
โอ้โอ้ย
259 บาทเขามากับไอ้ตัวนี้ไง
มากับตัว
ไอ้ซีซั่นแรกอะเห็นปะไอ้ตัวเนี่ยท่าโพสมันเป็นอย่างนี้เลยนี่
ก็คือ ใช่
เอามาเล่นด้วยกัน
เดี๋ยวว่าไปเล่นด้วยกัน
เฮ้ยสวยอะเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าร่างอะไรอะร่างเซียน
เซียนหกวิถีผงวกกับไอ้นี่แล้วจักระเก้าหางแล้วแต่ยังไม่ใช่เซียนนะเป็นจักระเก้าหางเฉยๆเอเป็นคุณนารุโตะเขาใช่ปะบีเป็น
อ๋อ ไอ้เป็นพ่อเขาปะเนี่ย
อ๋อมีเล่นคู่กัน
พ่อเขา อันนี้เรื่องอะไรบูล็อก
ไอ้บูล็อกการ์ตูนฟุตบอล
ใช่การ์ตูนฟุตบอล
ที่ไม่เหมือนซูบาสะ
แล้วก็ไม่เหมือนอินาซึมะด้วยเฮีย
<laughs> เอาไปดูที่ครั้งที่แล้วเราดูกันแล้วตอนนี้มันยังอยู่ไหม เดี๋ยว
สวยมาก
ตัวนี้สวยนะใครชอบออบิโดได้
ใช่อยู่นี่
ตามวัยกับลามู การ์ตูนเก่าคืออย่างงี้งานของแบรนด์เฟสโตอ่ะเขาจะมีแบบงานลดราคาอย่างเงี้ย
ราคานะ
เรื่อย
เรื่อยๆคุณรู้ป่ะมันเขาออกมาเป็น live action แล้วนะปีหน้าเขาฉาย
ๆใช่ใช่ผมกำลังจะพูดกับพี่อยู่
แม่ง cast โคตรเหมือนเลย
เหมือน
แม่ง cast เหมือนมาก
เลยเดี๋ยวเวอร์ชันไทยเดี๋ยวผมจะไปลองดูเดี๋ยวย้อมสีขาวก่อน
แต่ตัวนี้ชื่ออะไร
จำไม่ได้ว่ะแต่ว่ามันเป็นตัวดีนะตัวนี้
แก๊ง My Hero นี่ก็เยอะเลยนะ
349
เนี่ย
505204
ซื้อหมดแก๊งนี้
โห
ยังไม่ถึงพันเลยมั้งเนี่ย
เนี่ยอันนี้ออกไหมปะเนี่ย
โอบิวันนี่หว่า
อันนี้โอบิวันร่างหนุ่ม
Star Wars
ร่างหนุ่ม
อันนี้ร่างแก่
ข้างๆนี้ก็ร่างแก่แล้วเป็น
เบนเกโนบี
อ๋อ
อันนี้มันหน้าปกอ่ะอันแรกเลยไง
เออใช่
หน้าปกมังงะอันแรกเลยไง
ภาพสวยดีนะภาพมันแบบดูเป็น
มันคือหน้าปกอันแรกอย่างเป็นทางการของนารูโตะ
อาร์ต
ของนารูโตะเลยคือนารูโตะเล่มหนึ่งอ่ะไม่คืออันนี้เลย
อันนี้ อันสีไม่ตกเลยนะโคตรดีเลยสีสดมาก
ครบเลยครบเลย
จ่ายเลยไหม
ให้พ้นญี่ปุ่นก่อนกูเก็บตังค์ไปญี่ปุ่นอยู่เนี่ย
คืองานฟิกัวซีโร่ผมบอกเลยว่างานค่อนข้างดีแต่ว่าแล้วแต่ตัวเรื่องนะสเกลอย่างของดราก้อนบอลจะตัวเล็กหน่อยแต่ตัวนี้ผมว่าสเกลมันดีเพราะนารูโตะก็ตัวใหญ่นะ
ดีดีพี่มันเอา ใช่อันนี้คุโรมินุจนูนก็คิตตี้
ไอ้นี่ มี Hello Kitty ด้วย
เฮลโลคิตตี้
เซนิสึตัวนี้คุณได้ไปก็ได้หน้าครบอ่ะได้หน้าไอ้หน้าทันจิโร่ด้วยแถมมาเอาไว้เล่นกับทันจิโร่ใช่ไหม
ถ้าอยากได้ของที่มันแบบแบรนด์เพโต้มาฝั่งนี้แล้วนะไปไรเดอร์อะไรต่างๆไปฝั่งนู้นอ่ะเดินออกมาจากร้าน ดีมทอยช็อปคู่หูเรา
ไอ 40
40นั่นเอง
ไม่มันมีกองเซลไง
มีกองเซลมีกองเซล
ให้ดูหน่อยว่ามีอะไรเซลบ้างโอ้
เริ่มจากฝั่งขวาก่อนเลย
บู
Lock the Universe บู้สีลุงแน่นอน
นี่ 2,900 ครับไอ้ นี่บูฟอร์อินไว
For in Y
2,900 เหมือนกัน
ลดแล้วลดแล้วอันนี้กองการ์ดเกลือที่เจ้าของเปิดแล้วไม่ใช้นะฮะก็จะมารวมกันนี่เท่านี้เลยนี่
เดี๋ยวผมเอามาฝากขายบ้างนะ
ใช่200 บาทนี่น่าจะ200 ใบพอดีผมคิดว่า
ไอจับไอเนี่ย
อิจิบันกุจิปะ
ที่รางวัลอ่ะ
อันนี้เป็นบัตนะ
มีทุตาเต่าด้วยนี่ทุตาเต่า
พุทธเต่าโลจิเนี่ย 650 บาทฟีเซอร์อุ้ยเฮียฟีเซอร์350
มีเต่าด้วย 6 เซอร์
บาทพี่
350 บาท
โอ้ไม่แพงเลย
อันนี้ที่อะไรอ่ะ
อันนี้แม็กยูกิแมกเนตวอริเออร์แบ็กเมจิเชียนแล้วก็มีสตาร์ดัสดากอนอันนี้ฝั่งของยูกินะ
ยูกิ มีโซโล
โซโล
โกจิต้า
โกเจต้าเอ้ยโกเจต้า350เองเหรอ
มีอิจิโกะด้วยอิจิโกะไอโดมะ
โดมา 600กินธรรมะด้วย
แล้วมีกินทามะ 500กามาบุนตะ
500 550 บาทคุณ
นี่ล็อกแมน
600เองนี่ให้ดูล็อกแมน่ให้ดูอันโอ้ย150พี่
นี แมน
ถูกกว่าเลโก้อีกอะ <laughs> นี่ของสุ่มที่เพื่อนๆชาววันพีซเนี่ยต้องมีนะตัวเนี้ย
เรือ
ไอ้ดิมูได้อยู่
ดิโม่ 1,880
1,800ว่ะ แล้วก็มีงาน
ไอเคียวกุด
ไอ้เคียวกุด อันนี้แก๊ง
คายเบบี้
คายเบบี้ในใครอยากได้ใครที่อยากเก็บคายเบบี้แล้วช่วงมันคนเยอะแล้วขี้เกียจมาซื้อเนี่ยมาซื้อได้แล้วนะเนี่ยโอคารุนก็มีข้างๆโอคารุนเหลือ
โอคารุน
1,800 เองอะโกดีโรเจอร์โกดีโรเจอร์เป็นเวอร์ชัน
500
special ด้วยนะไม่ใช่เวอร์ชันธรรมดา
นี่มี 25 ปีวันพีซด้วยนะเนี่ยโลโก้เอาอิจิบังมาจับว่ะอ้าวมา sample อ่ะลายเนี้ยถูกต้องแล้วเพราะว่าลายเนี้ยแม่งคนตามหามันต้องมีครบทุกตัวจริงๆเว้ยอย่างที่ครั้งที่แล้วเราบอกอ่ะคือไอเซตเนี้ยมันเป็นเซตคล้ายๆแบบ WCF อ่ะแล้วมันเป็นภาคเด็กเว้ย
ใช่ใช่
คนชอบดูดราก้อนบอลตั้งแต่แรกเลยอ่ะ
คลาสสิกอ่ะ
แม่งคือคลาสสิกมากๆอ่ะแล้วตัวละครภาคเด็กมาเกือบครบอ่ะ
มาครบ พี่เบนเคยบอกแล้วนี่ว่าอยากได้หมดถูกป่ะ
ใช่ครับอันนี้ผมซื้อมันก็ซื้อหมดอ่ะสีพิเศษด้วยสีปกติด้วยอย่างเงี้ย
อันนี้ให้เห็นชัดๆเลย เลยก็คือเนี่ยโกคูเนี่ย ก็สีพิเศษ
จริงๆโงกุลอ่ะเมื่อก่อนอ่ะคือเขาใส่ชุดสีน้ำเงินนะ
ใช่ใช่
ไอชุดสีส้มมาเปลี่ยนตอนฝึกกับไอพุทธเต่าแล้วพุทธเต่าชุดเนี้ยมันเป็นชุดที่มันไปประลองไอเนี่ยศึกชิงเจ้ายุทธภพที่มันปลอมตัวเป็นแจ็คกี้ชุนอ่ะ
ตอนหลังแล้ว ใช่ resin statue sale 10-30%
ทุกตัวเลยเหรอโอ้โหเอาไปเลยใครมีพื้นที่ก็เอาไป 80,000
เชื่อไม่ถึงแสนแล้วนะ
เหลือ 80,000 ครับ
แต่ถ้าตัวไหนไม่ได้แปะก็จะลดอยู่ประมาณ 10%ครับ
โบอาแฮนคอก
บลากักอ่ะ
หมายถึงงูนะ
มึงก็รู้
<laughs> อันนี้น่าสนใจพี่นี่
อันนี้ก็ละ550 บาทนี่เป็นอย่างนี้
หน้าตาเหมือนงานกาชาแต่ว่าเป็นงานของสุ่มอันนี้คือตอนสมัยเขาแบบว่ายังหลงผิดอยู่
อันนี้คือลายเส้นเดิมของอาจารย์คิชิโมโตะเลยนะ
ใช่ใช่
ที่เขายังไม่ได้แบบเปลี่ยนแบบลายเส้นมากนักอะ
เอ้ยข่าวตัวนี้สวยน่าโอเคอะพี่ชุด
เฮ้ยชุด texture อะไรก็ดูดีเลยนะ
เออ
เฮ้ยหล่อตัวนี้หล่อ
รอเลยแล้วฐานน่ะมีความแบบครบเลยนะของชินล่าเห็นปะกิมมีครบเลยมังกรเขา
มีโลโก้เมเทโอของภาคเจ็ดด้วยอันนี้ค่า
เลโก้เมทาโอ
Infinity ใช่ป่ะ อันนี้ค่าลิขสิทธิ์นะ
ค่าลิขสิทธิ์ใช่เนี่ยโลโก้หลาขนาดนี้ลิขสิทธิ์แน่นอน
ใช่ค่าลิขสิทธิ์
อันนี้ลด 20% นี่ลด 20% ไปเลยนี่ใครไม่อยากได้ลูกสาวพ่อเขาอยู่ข้างบนนะ
ไคโด
พ่อเขาโหดมากเลย
ตัวนี้มีมังกรให้ด้วย
มังกรให้ด้วย
มังกรไคโดอยู่มาฮันเตอร์เองฮันเตอร์อะ
ฮันเตอร์ฮันเตอร์ใช่ครับ
ฮันเตอร์อยู่นั่นนะ
พลังฮันเตอร์
ข้างล่างนั่นแหละคิรัวเนี่ย
ใช่ใช่
เฮ้ยผมชอบไททันตัวนี้
ถ้าคนเราตัวแค่นั้นนะไททันก็ตัวแค่นั้นอ่ะ
นี่คือรายละเอียดดีมากเลยนะ
ดีดีดีไดโอรามาก็ดีพี่สวยเลยอ่ะชินจังตัวน้อยเฮ้ยอันนี้กล้องอ่ะเนี่ย
จังตัวเล็กตัวน้อย
อันนี้ไม่ใช่กล้อง
อันนี้จะเป็นพัดลมพี่
มันเป็น
พัดลม
อ๋อเป็นพัดลม
มันเป็นซีรีส์ครับวันพีซอันนี้ล่าสุดเลยปะเนี่ย 13
น่าจะละล่าสุดปะ
แล้วก็เมื่อ2 วีคที่ผ่านมามีลูกค้าซื้อยกบล็อกไป2บล็อก
อย่าบอกได้
คอสแพ็ค
ก็แพ็คทำไมกูซื้อไม่เคยได้วะ
บาร์บี้ของป๊อปมาร์ทนั่นน่ะ
เก่าแล้วบาร์บี้ป๊อปมาร์ท
บาร์บี้ป๊อปมาร์ทยังอยู่นะ ยังอยู่นะ
7,280 บาท
ไคจูฟิวไคจูทั้งหลาย
นี่คุณอยากเห็นถ้างานเคนที่มันเป็นของกันดั้มเห็นปะ ต่อมาตัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
โอ้ได้อยู่นะ
ของภาคกีควักอ่ะ
เฮ้ยแต่จีฟักมันแบบดีไซน์มันทำไมมันใกล้มันเหมือนอีวาเกเลียนอย่างวะ
อ้าวคุณไม่รู้เหรออันโนะอ่ะ เขาเรียกอะไรเกียนดั้มอันโนะ
เออ
ตัวใหญ่กว่า WCF นะ นี่ไม่ใช่ไซส์ WCF แต่มันตัวใหญ่แต่ว่ามันสี metallic เป็นสีพิเศษ
น่ารักที่ไหน
ไม่มีฉากด้วยน่ารักเลย 1,480 บาท ปลาเซโกะด้วยของคอสเบบี้ป่ะ
<laughs> ใช่ของคอสเบบี้ครับใช่ใช่ใช่
อันนี้อันนี้กะ
ใส่ทุกชุด
น่ารักดีนะ
อันนี้กะ ตัวเนี้ยตอนนี้ที่ 4.0 ลดราคานะผมว่าตัวนี้สวยที่สุดแล้วของโบอาที่ผมเห็นมานะ
ก็จริงใช่
ค่ายโซบันเนี่ย ที่ทำไอยามาโตะตัวนั้นนะใครชอบโบอาผมว่าตัวนี้ไปก็จบ
อันนี้ใครอ่ะน่าจะโรบินผมว่าของโบอามันต้องมีงูถูกป่ะ
เซลล์ 10-30% ที่ร้าน 4.0 Collector อัปเดตกันนิดหน่อย
ปลายเดือนแล้วช่วงปลายเดือนกันยา
อาร์ดีทอยแองเจิลนิดหน่อยถ่ายเก็บแบบอาจจะมืดนิดนึงร้านเขาไม่ได้เปิดไฟไว้ริมทอยช็อปว่ามีของใหม่อะไรเข้าบ้างแม็กซิมาติคูราม่าตัวนั้นแม่งมีกล่องเดียวด้วยมั้งฟิกูอาร์ซิโร่ตัวที่เป็นนารุโตะนารุโตะตัวนั้นน่าเก็บ
น่าเก็บน่าเก็บ
ใครเป็นแฟนนารูโตะอ่ะคุณมาตามหาเก็บกันได้เลย 4.0 ข้างหน้าร้านเขาจะมีทรงมีเซลล์แล้วก็เรซินลดราคาเพื่อนๆอยากได้อะไรก็มาตามกันได้
ใช่เพราะอย่างที่บอกนะช่วงนี้ตอนนี้เดือน9แล้วของจะเริ่มลดแล้วเริ่มมาหาเก็บของเรียกว่าอะไรซื้อของขวัญให้ตัวเองซื้อของขวัญให้เพื่อนอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ใช่ อยากให้เราทำอะไรก็คอมเมนต์บอกแล้วกัน
ถ้าเบื่อเราเดินเมกาบอกให้ไปเดิน ที่อื่นมันก็ได้นะพิมพ์ไว้แบบเออพี่ครับอยากดูตึกมิกบ้างเดี๋ยวเราจะไปให้
ใช่ ได้แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วย
เย่ ทำไมต้องกดฮะ
การ ลงคอนเทนต์ใหม่ๆปุ๊บมันจะเด้งอยู่หน้าฟีดเพื่อนๆขึ้นมาทันทีเลย
ถูกโซเชียลมีเดียครับตอนนี้4ช่องทางด้วยกันนะเรามี Facebook Instagram YouTube แล้วก็
ครับผม
TikTok
Subscribe ก็เริ่มนิ่งๆแล้วยังไงฝากเพื่อนๆกดให้ถึง10,000
<laughs>
sub เร็วๆด้วยครับเพราะมันใกล้จะ10,000 sub แล้วยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดให้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะเราจะได้โตไปด้วยกันอ่ะไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณคือแก๊งเดียวกับพวกเราพวกเราคือ
ใช่
Hobby Gang ก็เจอกันจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย